สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันนะครับผม ช่วงนี้นะครับก็คือหากเราเนี่ยได้เปิดเข้าไปใน TikTok หรือในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่เราเนี่ยก็จะได้เห็นข่าวเกี่ยวกับความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกับเขมรซะส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า พี่น้องทหารไทย ของเราเนี่ยก็พยายาม ลงคลิปเพื่อยืนยันความพร้อมของทหารไทย เพื่อให้ประชาชนชาวไทยของเราเนี่ย รู้สึกอุ่นใจมากขึ้น มีการอวดโฉมอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่ทันสมัยหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นรถหุ้มเกราะลำเลียงพล รุ่นใหม่ที่ทันสมัยจำนวนมากจรวดและอาวุธของตระกูล ดี ที ไอ แล้วก็ยังมีปืนใหญ่นำวิถีที่มีหลายรุ่นอีกด้วย ที่พร้อมจะปราบปรามหากเขมรมันใช้จรวดหลายลำกล้องของมันอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ชอบเอามายิงใส่ไทยเหลือเกินนะฮะแต่ความแม่นยำของแม่งก็ต่ำๆนะฮะ <laughs> แต่ก็ยังกล้าเหิมเกิม เอาอาวุธโบราณของมันเนี่ยมาขู่ไทยตลอดเวลา แต่ผมก็เชื่อว่าหากมันใช้อาวุธชิ้นนั้นนะครับยิงเข้ามาไทยเมื่อไหร่นั้นนะครับ ปืนใหญ่จำนวนมากของเราเนี่ยจะกำราบมันได้เป็นที่แน่นอนนะครับผม ส่วนทางด้านกองทัพอากาศไทยนะครับก็ได้ส่งฝูงบิน เอฟ ห้า มาประจำการแล้วก็มีการบิน ตรวจสอบแนวพรมแดนอยู่เรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายนะครับทางด้านกองทัพเรือของเราเนี่ยผมก็ได้เห็นคลิปพี่น้องทหารเรือไทยเนี่ยได้ประกาศความพร้อมหากเกิดสถานการณ์ปะทะกันกับเขมรอีกครั้งกองทัพเรือก็ได้ประกาศความพร้อมที่จะ ปฏิบัติการโจมตีดินแดนของเขมรทางฝั่งทะเลนั่นเองนะครับก็อยากเห็นภาพนั้นเหลือเกินนะเออแต่ไม่รู้ว่าจะทำจริงหรือเปล่าเรียกได้ว่าทั้งสามเหล่าทัพเนี่ยมีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะปกป้องดินแดนไทยอย่างสุดขีดความสามารถ โดยเหตุนี้ทางด้านประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเองเนี่ยก็ได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับประเทศไทยอยู่ตลอด ฝั่งนั้นนะครับก็ได้ลงคลิปเกี่ยวกับทหารไทยที่เตรียมพร้อมสู้กับทหารเขมรและพูดคุยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เป็นจำนวนมากเพราะว่ามันก็อาจจะส่งผลกระทบกับเวียดนามไม่ว่าทางตรงหรือไม่ก็ทางอ้อม และเราก็ลองไปส่องความคิดเห็นของพวกเขาดูนะครับว่า จะคิดเห็นเช่นไรกันบ้างกับสถานการณ์นี้ไปลองฟังกันเลยนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับเป็นคอมเมนต์ที่ใช้ภาษาเวียดนามแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่ชาวเวียดนามหรือเปล่าลองฟังกันดูครับ คนเวียดนามจะสนับสนุนกัมพูชา จากนั้นเจ้าของช่องที่เขาได้ลงคลิปเขาก็ได้เข้ามาตอบนะครับ ตอนนี้เวียดนามเนี่ยเพิ่งยกระดับความสัมพันธ์กับไทยขึ้นสู่ระดับสูงสุด ส่วนกัมพูชานั้นกลับเรียกจีนว่าพ่อ แถมยังเคยสนับสนุนจีนอย่างเปิดเผยในประเด็นทะเลจีนใต้ และยังถอนตัวจากความร่วมมือสามฝ่าย วี แอล ซี หรือเวียดนาม ลาว กัมพูชา แล้วยังรับเงินจากจีนกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ไปขุดคลองที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านอาหารของเขตลุ่มน้ำโขงตอนล่าง วงเล็บ โดยเฉพาะในเวียดนามตอนใต้ เพราะงั้นเวียดนาม ฉันเชื่อว่าเราคงจะไม่สนับสนุนกัมพูชา จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้คอมเมนต์นี่ครับ ฉันในฐานะตัวเองเนี่ยอาจจะสนับสนุนก็ได้ แต่ในฐานะคนเวียดนามขอบาย ไม่สนับสนุนนะ เข้าใจตรงกันนะ โอเค คอมเมนต์ถัดมากันครับผม สนับสนุนไทยในการต่อสู้กับกัมพูชาก็จริง แต่ก็อย่าประมาทศัตรูเด็ดขาด เพราะประเทศนี้เนี่ยได้รับความช่วยเหลือด้านอาวุธจากจีน คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ไทยเพิ่งยกระดับความสัมพันธ์กับเวียดนามขึ้นสูงสุด หวังว่าพวกคุณจะจัดการถล่มกัมพูชาแบบไม่ลังเล คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม ไทยน่ะกลัวแค่เวียดนามเรานี่แหละ ส่วนประเทศอื่นในอาเซียน บอกเลยว่าไทยไม่เคยเกรงใจใครทั้งนั้น จากนั้นก็มีชาวไทยมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ เราเนี่ยไม่ได้กลัวเวียดนาม เราต้องการเป็นมิตรมากกว่าเป็นศัตรู หวังว่าคุณเนี่ยจะเข้าใจ เขมรลุกล้ำดินแดนไทยแถมเปิดฉากยิงใส่เราก่อน ถ้าเป็นเวียดนามก็คงตอบโต้เหมือนไทย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ฝนจะตกก็ตกไปเลยสิ เอาแต่พร่ำเพ้อด้วยเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบอยู่อย่างนั้นแหละ อันนี้น่าจะเป็นคำอุปมาอุปไมยของเวียดนามเนาะ น่าจะหมายถึงว่า มึงจะบ่นอะไรกันนักหนา มึงก็ยิงยิงกันเลย อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ เออ ก็อยากยิงอยู่ แต่รัฐบาลแม่งไม่อยากให้ยิง คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ หากเป็นเวียดนามของเราเนี่ย ทหารส่วนใหญ่คงบุกลุยถล่มเขมรกันเลย ไม่จำเป็นต้องแจ้งเตือนศัตรู จ้ะ เก่งจ้ะ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะรัฐบาลสหรัฐอยากใช้ฐานทัพอากาศที่เคยใช้กับ บี ห้าสิบสอง ในไทยสมัยสงครามเวียดนามหรือเปล่า ถ้าเกิดไทยอยู่ในสถานะเตรียมพร้อมสงครามจริงๆ ทหารอเมริกันก็อาจจะอยากใช้ฐานทัพเหล่านั้นอีกครั้ง ซึ่งช่วงเวลานี้ก็ถือว่าอ่อนไหวและไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ในความเป็นไปได้ที่สหรัฐอยากได้ฐานทัพผมว่าแม่งมีความเป็นไปได้น้อย ในช่วงนั้นน่ะเครื่องบินมันบินได้ไม่ไกลแต่ ยุคนี้ มันบินได้ไกลกว่านั้นเยอะมาก แล้วมันก็มีฐานทัพอยู่ในอ่า สิงคโปร์หรือว่ามาเลเซียเนี่ยแหละ มันมีอยู่แล้วทำไมมันต้องใช้ของไทยด้วย เออมันคงไม่อยากเสียเงินเพิ่มหรอกผมคิดว่างั้นนะ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ สนับสนุนไทยนะแต่ขอแบ่งเขมรครึ่งหนึ่งให้เวียดนามด้วยล่ะอยากได้มึงก็บุกด้วยมึงตีฝั่งนั้นมากูตีฝั่งนี้ครึ่งครึ่งเออดิวกัน ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับเรื่องบอลเวียดนามกับไทยเนี่ยเป็นคู่แข่งกันมาโดยตลอดแต่วันนี้ฉันจะเชียร์ไทยนะ ความคิดเห็นถัดมากันครับผม นี่อาจเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไทยถึงรีบเร่งยกระดับความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับเวียดนามเร็วขนาดนี้ เม้นถัดมากันนะครับลองฟังกันดู ถ้าต้องมีการสู้รบจริงๆก็ขอให้ไทยเนี่ยอย่าไปยิงถล่มพื้นที่เขตปกครองตนเองของกัมพูชาเลยนะ ไม่งั้นพวกลูกหนี้ของเราเนี่ยจะหลบหนีหนี้สินกันหมด เม้นถัดไปกันครับฟังกันดู เราไม่สามารถยืนดูเขมรกับไทยถล่มกันอยู่เฉยๆได้หรอกนะ เราต้องเอาเก้าอี้ออกมานั่งดูด้วยตัวเองถึงจะตามสถานการณ์ทัน เม้นถัดไปกัน ปล่อยให้ไทยสอนบทเรียนแก่กัมพูชาหน่อย ไทยเป็นน้องชายของอเมริกาและอเมริกาก็จะไม่ยืนนิ่งเฉยถ้าจีนเข้ามายุ่งด้วยแน่นอน เม้นถัดไปกันนะครับปล่อยไทยบุกไปจนถึงพนมเปญและเวียดนามค่อยเข้าไปช่วยแบ่งกัมพูชากันพอดี ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ไทยคือน้องชายของอเมริกาครั้งนี้เพื่อนบ้านกัมพูชางานเข้าแน่ๆรีบไปเรียกพ่อเลี้ยงอย่างจีนมาช่วยโดยด่วนเลย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ กัมพูชาเดี๋ยวสักพักคงได้กลายเป็นเหมือนยูเครน ฝั่งนู้นมีตัวตลกคุมอำนาจ ฝั่งนี้มีฮุนเซน สงครามกับความขัดแย้งเต็มไปหมด โลกใบนี้ยุ่งเหยิงจริงๆ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ทำไมคนเวียดนามถึงไม่รู้จักความถูกต้องเลยกลับไปสนับสนุนประเทศไทยให้มาฮุบประเทศกัมพูชาแทน จากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ จริงๆแล้วเนี่ยประเทศของคุณต่างหากที่เป็นฝ่ายลุกลานเข้าไปยังดินแดนไทย มีหลักฐานชัดเจนว่าวัดตาเมืองธม เป็นของประเทศไทยเพราะได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของไทยตั้งแต่ก่อนที่ประเทศของคุณจะเกิดขึ้นหรือปรากฏบนแผนที่โลกเสียอีก ผู้นำของคุณเนี่ยกำลังชักจูงประชาชนให้เชื่อว่ากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องทั้งที่ความจริงแล้วพวกเขากำลังพยายามลุกลานพื้นที่ของไทย พวกคุณอ้างว่า แถบพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่พิพาท พื้นที่มันคือดินแดนของไทย คุณใช้เล่ห์เหลี่ยมของฮุนเซนเข้ามาครอบครองพื้นที่พิพาทและนำเรื่องไปฟ้องศาลระหว่างประเทศ โดยแกล้งทำเป็นฝ่ายบริสุทธิ์ ทั้งที่ความจริงแล้วเป็นฝ่ายรุกราน และตอนนี้ยังลามไปบุกรุกลาวอีกด้วย ประเทศของคุณเนี่ยไม่ได้ต้องการสันติภาพ แต่ต้องการสงคราม โดยมีผู้นำที่พึ่งพาจีน เพราะติดหนี้ก้อนโตที่ตอนนี้เกินกำลังจะชำระ ความคิดเห็นถัดมากันนะครับ ในอดีตไทยเคยโจมตีกัมพูชาจนพังยับหลายครั้งแล้ว แต่ทำไมครั้งนี้กัมพูชายังอยากสู้ต่ออีกนะ ในเรื่องกำลังและทรัพยากร กัมพูชายังตามไทยไม่ทันเลย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ความคิดเห็นถัดมาฟังกันดูครับ ทำไมพี่น้องเวียดนามกับกัมพูชาถึงต้องต่อสู้กันเอง แต่กลับไปเชียร์และให้กำลังใจกับไทยแทนล่ะ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ เขมรทำให้คนเวียดนามรู้สึกไม่ดีมานานแล้ว คนเวียดนามรู้สึกถึงความไร้ความกตัญญูจากคนเขมรอย่างชัดเจน เมนต์ถัดมากันฟังกันดูครับ ประชากรเวียดนามส่วนใหญ่ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบประชากรกัมพูชาเท่าไหร่ เมนต์ต่อไปกัน ก็ขออย่าให้เกิดสงครามเลยนะ มองดูทั่วโลกสิ สงครามทำให้ทุกอย่างพังทลายหมด ไม่ว่าฝ่ายไหนก็เสียทั้งคนและทรัพย์สินทั้งนั้นแหละ ไปที่คอมเมนต์ต่อไป กัมพูชาก็ไม่กลัวทั้งไทยและเวียดนาม เพราะแค่ปกป้องประเทศตัวเองก็ง่ายแล้ว แถมยังมีจีนสนับสนุนอย่างมาก ทางด้านอาวุธและวัสดุต่างๆอีกด้วย จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้คอมเมนต์ ถ้าจีนเข้ามาแทรกแซงจริงๆ ก็หมายความว่าสหรัฐอเมริกาก็จะตามมาเช่นกัน และจีนก็อาจเสียความสัมพันธ์กับประเทศใหญ่อย่างเวียดนามและไทยไปด้วย ผมคิดว่าจีนคงไม่อยากเสี่ยงขนาดนั้นหรอกนะ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลยครับ ไทยจะทำอะไรยังไงก็ได้ แต่ห้ามยุ่งกับพี่น้องลาวเด็ดขาด พอเขาห่วงลูกก็แหละ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้ เรียกได้ว่าส่วนใหญ่น่าจะค่อนข้าง ให้กำลังใจฝั่งไทยนะ พอถ้าเขาได้ติดตามจริงๆ เขาก็คงจะรู้ว่าไทยแม่งยังไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรเขมรเลยอยากได้ดินแดนเขมรเลย เพราะว่าดินแดนตรงเนี้ยมันเป็นของไทยอยู่แล้ว เออ แล้วเขมรแม่งแบบมันชอบ มันเชื่อ มัน มันไม่ได้มันชอบ มันเชื่อไปแล้วว่าไอ้ดินแดนตรงเนี้ยเป็นดินแดนของมัน แล้วไทยเนี่ยไปยึด ซึ่งยึดไปนานแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ตรงเนี้ยเป็นดินแดนของมัน แต่มันอ้างว่าไทยไปยึด อะไรของมันวะ ความเชื่อมันเชื่อแบบนั้นน่ะเออ แต่เออคนนอกเขาก็เห็นละถ้ามันอ้างนั้นมันก็แบบเอ้ยอะไรของมึงเนี่ยโดยเฉพาะเวียดนามที่ติดตามข่าวสารระหว่างไทยกับเขมรเยอะมากเขาก็เข้าใจแล้วว่าเขมรแม่งอยากได้ดินแดนไทยโดยแบบทั้งไทยยังไม่เคยไปอ้างดินแดนของเขมรเลยยังไม่ได้ไปล้ำเส้นด้วยซ้ำไป เออเขาก็เห็นแล้วว่าฝ่ายไหนถูกผิดเออ แต่ก็คงไม่ได้จะไปยุ่งอะไรขนาดนั้นหรอกแค่จับตามองว่ามันจะกระทบอะไรกับตัวเองหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแต่ส่วนใหญ่ก็คงให้กำลังใจฝั่งไทยนะครับผม ส่วน อีกฝั่งหนึ่งก็อยากให้เจรจาดีๆอะไรประมาณนั้นไม่อยากให้สู้รบกันหรือ อีกฝ่ายหนึ่งก็ถล่มกันไปเลย กูอยากเห็นคนสู้กันอารมณ์แบบนี้ก็มี <laughs> โอเคครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงไปทางไหนบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามาเต็มที่ครับผมอยากคอมเมนต์แบบไหนก็คอมมาเต็มที่แต่ก็ต้องรับผลที่ตามมาด้วยเพราะ ใช่ทุกคนจะชอบความคิดเห็นโดยเฉพาะผมบางอันมันก็อาจจะไม่เข้าหูของเพื่อนๆนะครับแต่ก็เป็นความคิดของผมเอง ผมก็อยากแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะเนาะ <laughs> ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับผมโอเคคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ